พ่อเรื่องคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
เออโอ้
เอาก่อนอื่นดอกเอาเดินกล้องมาไป เดินกล้องมาบอก
เดี๋ยวแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
เอาถามด้วยใจบุญถามเราดูเปลี่ยนจังไหนว่าฝันว่าจังไหนฝันก็ว่าฝันเกี่ยวเล่า
ฝันเกี่ยวพ่อเรื่องเมื่อคืนนี่แม่พ่อ
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่เสียงเลขพ่อน่ะมีสามเจ็ดแล้วก็อ่าอหยังก็หลังสี่สองบ่
ยังคือมีสามเจ็ด
เอาเลขพ่ออันสองสามเจ็ดรางวัลที่หนึ่งรางวัลของเกี้ยงกันแหม
โอ้ แต่ว่ามันเหมือนเลยแต่
หนูหนูเขียนเสียงอะนะเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวเสียงเลขสามเจ็ดต้องมองกันหน้าว่าสั่นบัดนี้ฝันฝันว่าพ่ออันเห็นพ่อเรื่องที่แรกน่ะนั่งอยู่หมู่หมู่เฮจนจนว่าเลขน่ะ
เออ
เลขออกแล้วว่าสั่น
อืม
บัดนี้จักออกตัวใดดอก บัดนี้มันมีผู้หนึงยายหนึงอันแล่นขึ้นมาเอิ้นว่า ไปเบิ่งอันนี้ดูไปเบิ่งคนในเรื่องเราผูกข้อตายอยุกกอ่ายุกกไม้พุ่นน่ะจะกกใดได้พ่อ
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ได้แล่นไปเบิ่งบ่กะบัดแล่นไปเบิ่งน่ะเพิ่งเพิ่งย่านพ่อน่ะเป็นตาย่านอีหลีเมื่อคืนมันคนผูกข้อเนาะมันก็แลบดินมาล่ะเอาเฮ็ดตาเรียกไว้เฮาก็เห็นแต่รถอัน
อืม อืม
เขาเอิ้นหยังล่ะฮะรถปอเต็กตึงรถวีวอน่ะแหม
ก็ตึกตึกอืม อ่า
เอาพ่อลงมาเอาศพพ่อลงมาแล้วก็ห่มแล้วก็เอาขึ้นรถไปโอ้ยหนูละตึงมานะมันเฮียหนูน่ะ
อืม
เรียกแล้วเรียก
เปียกเบิด
ศูนย์หานะเลข
เรียกแล้วเรียก
นั่นแล้วข้อแม่ผูกข้อแม่พ่อ
แม่นถึกแล้ว อืม ถึกแล้วเลข
จะจังว่าเอา
แต่เพิ่นเรียกบ่เขียนคือเก่า
อืม
อืมจังไหนจังมาฝันเห็นพ่อเนาะบ้านนี้จันเด้
เรียกบ่เขียน อืม
ฝันว่ามันขึ้นนี่ที่นี่
บ่เลขบ่เขียนไงวะ
เรียกบ่เพื่อน
บ่เขียนที่
เรียกอยู่แล้ว
อยู่หม่องเก่า
ตัวใดเว้าดังๆมึงรู้บานนี่เว้าให้
อืม
FC ฟังดังๆเหมือนกันนะ
เรียกเฮาก็มีคือเฮ็ดไว้เท่านั้นล่ะ
อืม
ก็เรียกกันเพราะ
พระเจ้าเบิ่งในคลิปพระเจ้าก็บ่คักก็ยังพอเรื่องเว้านะ
อ่า
นี่หรอยังชุดเดิมเมื่อเราบอกพ่อ
ยังตัวเดิมหมดเรียก
อืม
เอาเอาบอสมา
แม่นแต่ก็ล่างนี่ก็เลขมันเข้าเข้าแล้ว ตัวนี้ก็เข้าแล้วแต่ก็คือตัวเต็งก็คือตัวบอกเรียกก็เปลี่ยนแปลง
อืม
แต่เพิ่นมาย้ำๆว่าระวังแต่ตัวนี้
ระวังแต่แปดเจ็ดนี่
แปดเจ็ด
โอ
โอ้
ห้างเทียอาจ้สิเพิ่นบอกให้เพิ่นเฮ็ดให้ว่าบนล่างสินะนํ
โอ้
เลขแปดเจ็ด
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังไหนก่อนมือนี่
เฮ็ดบอกขึ้นลงขึ้นลงยังสิ
โอ
โอ้เพิ่นบอกขึ้นลงขึ้น้ลงเพิ่นเพิ่นเฮ็ดลักษณะสัญญาณมือให้
อ่า แม่น
โอ้
เลขแปดเจ็ด
โอ้ยฝนตกปานใดก็ได้ทายถ้ำได้ยินบ่เนาะ FC ก็ได้ได้ยินเสียงชัดเจนบ่ครับผม
ค่าสังกะสี
อ่าใกล้สังกะสีนะ
เรียกว่าชื่อเม็ดนี่ละล่างกับบนกาย
ครับผม
เรียกบนบ่ไปไสมันอยู่หม่องเก่าว่าซั่น
ครับ
เรียกมัน
เพราะว่า FFC ก็โทรมาฝันเห็นว่าพ่อเรื่องน่ะ
อืม
เอาเนื้อไปแจกคนว่าซั่น
อืมนั่นน่ะเออก็เข้าเจ้ามาถามเรียกก็เรียกนะให้เข้าเจ้าคนมากเลย
เนื้อ โอ
ครับผม้
เออ
เอา FC ฝากเงินมาให้พันหนึ่งครับผม
ครับขอบคุณครับอืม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 
FC ฝากเงินมาให้พันหนึ่ง ฝากมาสองคนละคนละห้าร้อย
เออ สาธุนำงวดที่มากก็ถือมัดทุกคน ทุกหน้าทุกตาเขาตรงๆมึงโลสามตัวบนนี่
เอาไว้ ครับ
พอพอฟังแล้วตามที่หนูฝันแล้วมัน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 ดีว่ะพ่อ
ดีว่าเป็นหยังตายกันนี่แหละศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่เนี่ย
จำแล้วคันฝัน
เพราะว่าเพราะว่า
อ่า
ว่าผู้ให้เลขตายนี่
เนาะ
อ่า
ถือแล้วตายแล้วอยู่เลยเด้
อยู่แล้วเด้เนี่ย
อืมคือซะ
อยู่จริงยิ่งเม็ดกูตัวเลยอืม
น้ำพ่อก็เป็นสี่เป็นหาเนาะศูนย์สี่ศูนย์หาคือเก่าเนาะอืม
อืม นั่นละ แต่นี่จึงไม่นี่ละเลขมันบ่เลื่อนที่ไปใส่
เพิ่นว่าให้ระวังตัวใดก็พอเรื่อง
ระวังเจ็ดแปด
ระวังเจ็ดแปด
อืม
แต่ว่าตัวนี้สี่สองก็เก่า
งาน เพราะว่าเขาเฮี้ยงกันไว้ได้เพิ่นยังว่าเขาเฮี้ยงกันไว้เนี่ย
อืม
เฮี้ยงกันไว้เรียกเลี้ยงไว้เสียออกนี่
อืมเลขบนรางวัลที่หนึ่งก็ยังคือเก่าแมันบ่พ่อ
คือเก่า
โอ้
เอาถ้าเบิ่งมือเจ้าอีกที่หนึ่งกระเทียเพิ่นเปลี่ยนตัวหนาเนาะ
แล้วเก่าก็มือเรียกออกนี่เรางวดนี่
เมื่อเลขออกแล้วมืออื่น
ค่ะ
บอกว่าเพิ่นบอกงวดก่อน
ที่ว่าเจ็ดจะมางวดนั้นเนาะพ่อเนาะ
งาน
ครับ
เพิ่นไม่เปลี่ยนกันนะ
เปลี่ยนว่าเปลี่ยนก็รู้กันมือเช้ามือเช้าก็สิมาอีกรอบหนึง
งาน อืม
จะบัตรออกจากนี่ยู่รถใส่กันได้เด้อ
ตก
ไปเลี้ยวเบิ่งแล้วกันฝนตกสิย่านได้ยู่อยู่เลี้ยวเบิ่ง
บอกครูตัว
นะ
บอกครูก่อนไป
เออให้ให้
ปูกับบ่ได้ยู่มันซอยที่ปูก็ได้
ให้
ไม่
ให้ขึ้นง่ายๆบ่พ่อ
ไปกินง่ายๆตัว
ออกได้อยู่หรอก
อ๋อ
ก็เป็นหยังหรอกครูเพิ่นบ่ว่า
อืม แต่บนเอ่อก็ซาซาลงอย่างไรนะครับ FC จะได้ฟังชัดๆครับผมเพราะว่ากันมัน
อ่า จังซี่ล่ะ
ฝนตกที่เสียงกับว่าชัดเจนนี่
แล้วกินข้าวไปแล้วพ่อ
กินอาหารเสริมแล้ว
สามเจ็ดสองสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
อืม งานนี่แหละ
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่สองศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดเจ็ดโตระวังคนวางสั้น
ว่า
ก็เจ็ดหนึ่งสองสองนี่เลยค่ะทะเบียนรถตู้นี่เลย
เรียนรถอยู่
ทะเบียนรถตู้ก็สำคัญอยู่ที่ถอยหลังมาเนาะ
เนี่ยหลานสาวไปออกรถเมื่อวานนี่ขี่ประตูมาไหมกุญแจมเจ็ดสองด้วย
โอ
โอ้
เรียกกุญ้แจ
เออ บ้านตรงกับเลือด
ศูนย์ห้าศูนย์ห้านี่งามค่ะแต่ว่า
ซัดเลยว่าสัตว์ นี่ละซื้อมาที่ส่วนนี่ละเรียกล่าง
อืม
เรียกบนก็ซื้อเหมือนว่ารถนั่นเราเรียกสองหางนึงตัวนี้ก็เป็นตัวกลับล่องไว้ก็เลยตัว
อืม
ค่ะฝนกำลังเอื้อนเนาะ
ฝันกำลังเยี่ยมเดี๋ยวฝนเยี่ยมกันไปเว้าไม่มันจังที่เวลาถ่ายคลิปบ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงสังกะสีแล้วสู้วดสวดอยู่สัญญาณท่านแล้วเจ็ดสองว่าสั่น FC ว่าครับผมผมไล่สดอยู่ตอนนี้
อันแล้วบ่
FC ว่าอันแล้วเจ็ดสองว่าสั่นอ่ากระด้านเจ็ดสองกระถาเบิ่งมืออนเศร้าไปเทียบปูว่าจังไหนเนาะแต่เก้านี่ยังมือเศร้านี่
เห็นผู้ใดนี่เลขสิอยู่นำผู้นั้นเด้ค่ะพ่อ
อ๋อ
จ้าหมดก่อนนั้นกันฝันเห็นปูแปดศอกเลขแล้วก็ถือเจ็ดห้าวันนี้มาฝันเห็นพ่อเรื่องก็แปลกอยู่เป็นตาย่านอีหลีฝันเมื่อคืนนี่พ่อ
นั่นก็คือกันครับพ่อฟันอันค้นขากันผู้ชายขากันเนี่ย
เนาะคนฆ่ากันตายเนาะ
ตัวเดียวกันเป๊ะ
นั่นแล้วกอดข้อกันมาพ่อ
มือรุ่นมากแม่นเขาให้พ่อขาคนอยู่กันเนี่ยอืม
เออ
ขาผู้ชายบ่เนี่ย
อยู่อันอยู่อันคำชะโนดน่ะมันบ่ที่ตองวดน่ะเนาะพ่อเนาะ
ยาว โอ้ฝนที่แห้งขึ้นแห้งขึ้นบ่เนาะบัดนี้
เขาก็ว่าพ่ออยู่สิเขาผู้
ค่ะ เขา
อืม
ตกนี่ระเบิดบ่มื้อนี้
เตรียมได้เนาะมื้อนี้เนาะไปใส่ได้บ่เนาะบัดนี้
เที่ยวเท่านี้
นอน
บ่ได้ไปใส่ดอกที่
ข้างอันพุ่นเนี่ยข้างซึ่งฝนพุ่นเนี่ย
ไปมาแล้วพ่อเมื่อวานนี้จ้า
ว่า
ไปอยู่
คน คนแต่ตอกก็ไปแล้ววะ
ไปแล้ว
แต่ต่อก็ไปแล้ว
คนแปดศอก
เมื่อวาน มื้อนี้ว่าสิไปตาม
หรือ
ผู้ไล่
อืมหรือหรือเพิ่นสิมาย้ำเลขเมื่อคืนนี่เนาะ
เพื่อนฝันเห็นพอเรื่องด้วยค่ะ แน่นอนงวดนี้สามตัวตรงจัดไปแล้วค่ะว่าซั่น
ตั้งแต่มื้อต้องเออมื้อ
FC ว่า
เออ
ต้องงวดหนูก็ฝันเห็นพ่อแม่นบ่ที่บอกว่า FC เดี๋ยวเงินมาถวาย250บาทนะ
อืม
น่ะอ่ะของพ่อก็มีคือกัน05มาตรงกันเลย
ตัวใดเน้นๆพ่อว่าซั่นเพิ่นถามเน้นๆตัวใดเรียกเนี่ยเอาชี้ไว้ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
บนบ่
บนนะเอาบนก่อน
บนคือตัวนี้
สามเจ็ดสอง
งาน
ล่างเดี๋ยวนี้นี่
ล่างคือตัวนี้
ล่างเน้นสี่สองเนาะเจ้าตัวอื่นก็เป็นตัวกันเนาะ
งาน เป็นตัวกัน
โอ้ครับผม
แต่เลขที่หางนึงซื้อไม่รอด
ครับผมก็เลขบ่หลายดอกซ้ำนี่
อืม
ระวังสี่สองกับเจ็ดแปดตอนนี้มันกำลังแซงกันนะพ่อ
ครับผม
แมน
กำลังเบียดกันมาติดติด
เขาตั้งไว้แล้วเลขคูณ
ครับผม
ๆอืม
คิดว่าสิไทยยืนแล้วแต่เก่าหันเป็นสิเนาะเอากระทับเบิ้งครับพ่อพี่น้องเด้อคลิปวิดีโอนี้อาจสิบ่ชัดเจนปานใดเนื่องเลยว่าฝนตกแห้งขนาดตอนนี้ครับผม สัมภาษณ์พอเรื่องกับทั้งฝนพังลงมากับปานนั้นอ่า
หัวบ่นี่
บ่บ่หัวบ่หัวบ่หัวหรอก
หลังคาสั้นเติบอยู่บ่หัวหรอก
แต่มันสั่นเสียงดังตัวหรอก
อืม
อ๋อสังกะสีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เมื่อเช้าแล้วเขาจะได้มากวนกันอีกบัดนี้เนาะ
แม่นยืนเศร้าตัว
เอาบัดนี้ก็สรุปสรุปกันเด้อบัดนี้
เอาได้เอานี่ละไปซื้อได้กับผ้ากันผ้าไปซื้อ
ค่ะ จ้ะ
อืมฮะ
เอาพื้นน้ำเนตรไง
ครับวันนี้สิสรุปให้เด้อครับพ่อพี่น้องครับ ผม อ่าพอเรื่องกับว่าฝันหยังเมื่อคืนนี่อ่ามีแต่ว่าปูยกมือขึ้นเมื่อลงซื้อบนก็อย่าลืมล้างมันต่อไปอ่าเรียนบนก็อย่าลืมล้างวางสั่นบ่พอ
ตัวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้แปดเจ็ดเนี่ย
เออ
แปดเจ็ดตัวเดียวนี่อาจจะเป็นบนก็ได้เป็นล่างก็ได้
งาน
แปดเจ็ดนี่อันในส่วนของเลขพอเรื่องพุ่มครบพ่องวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้าบนพอเรื่องกันเน้นไปที่สามเจ็ดสองแต่ตัวร่องคือสามเจ็ดหนึ่งจับคู่บนมีหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดครับผม
โอเมนเจ็ดสองก่อนอันนี้บ่เขียนเขาบ่เขียนสองตัวนี่
ฮะ
เขาเขียนแต่อันคู่ร่างนี่
อันนี้
สองตัวบนนี่บ่พากันเขียนนี่อันเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งเห็นบ่หันเรียก
โอ้บ่ โอ้เอาอัน อันนี้เด้อส่วนอันหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดเนี่ย
เพิ่นก็สิซื้อจังซี่ตัว
อ๋อให้เพิ่นกลับเอาเนาะพ่อเนาะ
ให้เพิ่นซื้อเลขนี่เลขสองตัวนี่ก็ต้องซื้อเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่า
เลขอันตัวกลับรถกลับนี่ มันเป็นหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ด
สองเจ็ด
โอ้ เออเอา
เลขก็แค่สี่ตัวนึงเนาะนี่
ก็
ค่ะ
ครับผม
อย่างละสี่หางเนาะพ่อเนาะ
งาน
อืม บนกาซื้อเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งนี่แหละท่านผู้ใดอยากซื้อสามเจ็ดก็ลองเบิ่งเนาะอ่าแต่
งาน ตัวตัวกลับมันพี่บ่
ครับผมตัวนาได้คู่นาได้
เลขเอ้อตามบ่ต้องใช้หรอกสามน่ะ
เนี่ย
สามท่านมารักกันร้อยไรอยู่
ก็
รักสิบหน่วยมามา
โอ
อ้ืม
สามน่ะ
กันมาหลักลอยมาได้
มาได้
มาไหนสิบหน่วยบ่ต้องไปซื้อสองตัว
สิบหน่วยว่ามีโอกาส
บ่มีโอกาสสามน่ะ
นะลองมา
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจตัวเจ็ดสองแล้วเนาะ
โอ้ปู
งาน
คือฟันแล้วอันเถอะ
ฟันแล้วเจ็ดสอง
เจ็ดสามบ่ต้องแล้วเจ็ดสองเท่านั้นกับเจ็ดหนึ่ง
บ่ต้อง
สรุปว่าปูนี่ให้ฟันเจ็ดสองอย่างเดียว
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดครับนั่นเห็นว่าว่าไปว่ามาได้ตัวเน้นแล้วบันเจ็ดสองสองเจ็ดครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เท่านั้น
ถ้าจะเป็นสามตัวนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือสามเจ็ดสองแต่ว่าคันที่เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าสามกันมาได้ก็คือสีมาหลักร้อย
งานนักหน่วยนักสิบว่ามา
เว่าถือว่าบัน เว่าถือว่าบัน
ซื้อ
นี่ฮะ
ปู่สั่งต้องเจ็ดสองเท่านั้น
งาน
อืม
ลุงเรื่องว่า
ครับผม แล้ววันนี้ส่วนเลขล่างก็คือตัวเด่นก็คือสี่สอง
ที่สอง
ครับผม ตัวล่างก็คือศูนย์หาครับศูนย์สี่ส่วนแปดเจ็ดนี่เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างแปดเจ็ดนี่เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนเลขทะเบียนรถตู้เจ็ดนี่ยัง
หนึ่งสองสอง
เจ็ดหนึ่งสองสองนี่เป็นเลขทะเบียนที่พอเรื่อง
กับปู
กับปูขึ้นไปรถตู้ขั้นนั้นเนาะแล้วขับไปแล้วได้ถอยหลังกลับขึ้นมา
อืม เออกลับขึ้นมา
ฮะเจ็ดหนึ่งสองสอง
อ๋อชัดเจนเนาะค่ะ
ชัดเจนบ่กันซื้อในฟ้าว่าซื้อมันสีเต็ม
มา
ครับผม
คุณพ่อบอกเปล่าไปซื้อเด้อ
เดี๋ยวนี้จ่ายเครื่องแล้วเพิ่นว่า
บ่
เพิ่นคอมเมนต์มาว่าจ่ายครึ่งละว่าซั่น
เต็มแล้ว โอ้
อืม
เต็มใจเต็ม
ตอนนี้สามจุดสองซื้อไม่ได้แล้ว
อืม
ฮะ
เมื่อกี้หนูกดสามจุดสองซื้อไม่ได้แล้วในเว็บ
อ่ะ โอเคเนาะพ่อเนาะ
สามเจ็ดสองซื้อไม่ได้แล้วในเว็บ
เนี่ยเต็มอีกแล้ว
เครื่องนี้
อย่างเต็ม
เพิ่น
นะ
โอ้
ฮะโอเคตัว
ไม่เป็นไร FC ได้เราก็ดีใจแล้วเราไม่มีโอกาสได้ซื้อ
อ่าขอบ
อืม FC ไหนก็เอาละ
ด้วย
FC ลังหมองเพิ่นก็ซื้อได้อยู่ดิมันบ่
แม่นบ่เออเอา
ลังหมองก็อ่านลังหมองก็บ่อ่านเป็นบ่แม่นอ่านซุหมองเนาะ
อืม
อืม
หาวันนี้ก็สิรบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณ.